ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนอีกแล้วครับผม พ้อกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็เอารถอยู่อู่เจ้าของแล้วครับผม ไปหน้างานสมุทรปราการน้ำแดงครับผม ถนนน้ำแดง เทพารักษ์ล่ะครับผม เอาแมคโครครับผม เอาแมคโครไปหน้างานครับ ปักเข็มคืนนี้แล้วครับผม เอาออกงานกลางคืนอีกแล้วครับ เอามารับชมครับผม รับชมเอาแมคโครขึ้นคือเก่าแล้วครับ แต่ว่ามันก็สิกลางคืนครับผม เอาเพิ่นเถ้าแก่มาสั่งช่วงค่ำๆ มืดๆ ครับผม ก็เลยได้เอาขึ้นค่ำๆ มืดๆ เว็นเพิ่นก็บ่ทันได้สั่งแล้วครับผม เพิ่นย้านมีงานทางอื่น เพิ่นก็เลยสั่งมืดๆ ค่ำๆ ก็ได้เอามาขึ้นแล้วครับผม ใครอยู่มีไฟถอยส่องให้ครับผม เปิดไฟถอยรถส่องให้ ก็เลยได้ให้มีไฟแสงสว่างโตรถแล้วครับผม รถแมคโครบ่มีครับผม บ่มีไฟ ไฟสปอตไลท์แมคโครบ่มีครับ ต้องค้ำกดไอ้แท็กให้มันหมุนเอาเข้าร่องเข้ารอยครับผม ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็ต้องกดให้มันเข้าร่องเข้ารอยทั้งสองฝั่งครับผม ยามขึ้นก็จั่งสิบ่ค่อยมีปัญหาครับผม แท็กบ่ได้ไอ้ปีนร่องปีนรอยครับ ครับ เรียบร้อยแล้วก็พร้อมขึ้นแล้วครับผม พร้อมขึ้นเรื่อยๆ ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะครับผม ซึ่งไอ้ไฟก็ส่องตาจักหน่อยครับผม ก็เลยได้โอกาสแนมเบิ่งช่วงล้อแท็กแล้วครับผม แท็กมันเข้าตรงบ่ตรง ต้องคอยเบิ่งล่ะครับ ฝุ่นไงกรุบๆ ครับผม ฝุ่นไงขนาดเลย แท็กมันอุ้มดินขึ้นมานำครับผม เรียบร้อยแล้วก็เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาพอดีกันก็วางบูมแล้วครับผม พอดีกันแล้วเราก็วางบูมลง วางบูมเสร็จเรียบร้อยก็เป็นว่าเสร็จสิ้นในการเอาขึ้นแล้วครับผม เอาขึ้น เราก็เอากระจงกระจกลงแล้วครับผม ประตูก็ต้องเอาไว้จั่งซั้นล่ะครับ ประตูมันปิดบ่ได้ เราก็ต้องเอาไอ้เปิดออกไว้ แล้วก็เอาตัวล็อกไอ้ประตูไว้จั่งซี้ล่ะครับผม เอากระจกลงครับ กระจกลงเรียบร้อยก็ดับเครื่อง ดับเครื่องก็พร้อมที่จะลงไปเก็บบันไดเก็บหยังแล้วครับผม ลงมาฮัดโซ่ฮัดหยังครับ เราก็เอาเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาพอดีกันแล้ว เราก็มาเอาโซ่แล้วครับ เอาโซ่เตรียมจะไปฮัดแล้วครับผม เราเกาะฝั่งพุ้นแล้วก็มาเกาะฝั่งพี้แล้วครับผม เกาะเรียบร้อยแล้ว เราก็เกาะฝั่งนั้นแล้วมาเกาะฝั่งนี้แล้วก็มาเอากำมะลอแล้วครับ ล็อกโซ่ล็อกหยังให้มันเรียบร้อยครับผม เพื่อความปลอดภัยครับผม เอา ดึงกำมะลอเรียบร้อยเราก็ ล็อกหมุนครับหมุนหมุนให้มันแน่นแล้วครับผม หมุนให้มันแน่นเรียบร้อยกะว่ามันตึงแล้วครับผม ตึงก็สิบ่อยากไปแล้วเราก็พอแล้วครับ พอแล้วเราก็ไปเก็บบันไดแล้วครับบัดนี้เก็บบันไดละ เก็บบันไดคล้องโซ่คล้องหยังเรียบร้อย ก็ มาเก็บ ทางหลังนี่แหละครับผมมาเก็บอุปกรณ์ ปลดสาย ยกบันไดออกครับผมคีบแบตสายคีบแบตล่ะครับ เราก็ต้องเอาปลดออกครับผมปลดออกยามออกเดินทางเราก็จั่งสิปลอดภัยครับผม เพื่อว่าสายมันสิบ่ไประยุ่งระยาง เราบันไดขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมบันไดขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ มาล็อกโซ่ครับผมล็อกโซ่ฝั่งนั้นแล้วมาล็อกฝั่งนี้ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นในการเอาขึ้นแล้วครับผม
ครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม สวัสดีครับ